สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการอ่านดวง ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่า ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ชาวมีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน และชาวพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม อี พี นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆ นั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องคนรักเก่าชาวธาตุน้ำเช่นเดียวกัน คลิปนี้นะคะ ขออนุญาตบอกก่อนว่าเป็นคลิปดวงสองคนรักเก่า ถ้าหากว่าใครที่มาดูคลิปนี้แล้วไม่ได้คิดถึงคนรักเก่า ไม่ได้คิดจะกลับไป ไม่ได้คิดถึง ไม่ได้โหยหา หรือไม่ได้มีคนรักเก่า ไม่ต้องดูนะคะ ไม่ต้องดูเนาะ ก็สคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้เลื่อนไปดูคลิปอื่น หรือว่าไปดูช่องอื่นได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาเมนว่าไม่ได้คิดถึงคนรักเก่า ไม่มีคนรักเก่า ไม่อะไรอะไรเงี้ย ไม่ต้องนะคะ ไม่ ไม่ต้องมาเป็น toxic ในช่องทางนะคะ การทำมาหากินของคนอื่นนะคะ อันนี้บอกได้เลยนะคะ คือ มันไม่ส่งเสริม ไม่สร้างสรรค์ แล้วก็เป็นพลังงานลบโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ โอเค มาเข้าเรื่องกันนะคะ ขอดูอดีตก่อนนะคะ ขอดูอดีตของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้นะคะ คุณถึงกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ เก้าถ้วยนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ <coughs> ไพ่ เด็กถือดาบนะคะ และเป็นไพ่คิงถือดาบค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ สาเหตุนะคะเบื้องต้นตามหน้าไพ่ที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันหนึ่งเลยนะคะก็คือทะเลาะกันบ่อยค่ะความคิดเห็นไม่ตรงกันลิ้นกับฟันนะคะกระทบกระทั่งกันบ่อยๆเยอะๆนะคะ ก็ มันก็อยู่ไม่ได้มันเจ็บปวดทั้งสองฝ่ายเนาะสองค่ะเอ่อเป็นความสัมพันธ์ที่มีเขาเรียกว่าไม่ รู้สึกหวาดระแวง นะคะเนื่องจากว่าอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ popular มากๆนะคะชายมากๆเนาะแล้วก็เหมือนกับว่ามีคนเข้ามารุมล้อมเยอะแยะมากมายทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่มั่นใจไม่ไว้ใจในความสัมพันธ์เกิดความหวาดระแวงแล้วก็ทำให้เกิดเป็นสาเหตุของการทะเลาะเบาะแว้งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ หรือบางคนก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ทำให้เกิดความลังเลเปลี่ยนใจ นะคะทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงก็คือนอกใจนั่นแหละนะคะก็ได้เช่นเดียวกันเนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นสาเหตุเบื้องต้นที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ หนึ่งดาบ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่าในช่วงเดือนธันวาคม มันมีโอกาสใหม่เข้ามาแต่คุณปฏิเสธอ่ะ อืมคุณยังลืมคนเก่าไม่ได้คุณยังกอดเก็บยังถือยังคิดถึงยังมั่นคงกับความสัมพันธ์เก่าที่มันจบไปแล้ว นะคะ พอมีคนใหม่เข้ามาคุณก็ปฏิเสธคุณก็ไม่เอาตั้งดาบใส่เลยไม่รับไม่เอานะคะยังลืมคนเก่าไม่ได้ เออประมาณนั้นนะคะ ยังคือในหัวคุณในจิตใจยังเต็มไปด้วยความทรงจำเก่าๆอยู่อ่ะ มันก็เลยทำให้คุณ ปฏิเสธคนใหม่ที่เข้ามานะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกกับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะมาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวธาตุน้ำก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงนะคะมาดูกัน ไพ่ The Lover ค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ ไพ่ คิงถือไม้เท้าและเป็นไพ่เดอะฟูลค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนี้นะคะ คุณยังรักเขาอยู่เลยอะ คุณยังรักเขาอยู่เลยนะคะ ยังมีคนคนนี้อยู่ใน จิตใต้สำนึก อืม เนาะ ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าความเป็นไปได้ที่จะ กลับมาหากันอีก แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แทบจะเป็นศูนย์ แต่ตัวคุณเอง ยังรักเขาอยู่ ยังมองเขาอยู่ห่างๆ ยังมองเขาอยู่ไกลๆ ไปพร้อมๆกับการประคับประคองหัวใจของตัวเองด้วยนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนรักเก่าคนนั้น คนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงเขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ มาดูกัน ไพ่ ชาริออตนะคะ ไพ่เดอะสตาร์ค่ะ ไพ่ อุ้ย ควีนถือไม้เท้า ของคุณมีคิงไม้เท้าของของเขามีควีนไม้เท้าอ่ะ เป็นไพ่สองดาบ เออ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร มีชาวราศีพิจิกและลัคนาราศีพิจิกด้วย อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนคนนั้นที่คุณคิดถึงคนรักเก่าคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ตัวเขาเองถามว่ามีมีความคิดถึงมีความนึกถึงคุณอยู่ไหมมีค่ะ ไม่ใช่ไม่มี แต่ว่าเขายอมรับว่าความสัมพันธ์นี้มันต้อง move on ได้แล้ว แต่ตัวเขาก็ยังเหมือนกับไม่ได้ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้อะไร เพียงแต่ว่าเขาเองอะค่ะ ยอมรับการการการจบความสัมพันธ์แล้วต่างคนต่าง move on เขาก็คิดว่าคุณน่าจะ move on ได้แล้วนะคะ แล้วตัวเขาก็จำเป็นที่จะต้อง move on สักทีเหมือนกัน แต่ในความทรงจำของเขาคุณก็คือคนคนหนึ่งที่เป็นอีกหนึ่งในเนื้อคู่ของเขาที่เป็นความทรงจำที่ดีนะคะ ไม่ได้แย่อะไรเลยนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงเป็นยังไง ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมค่ะ เอาคำใบได้เป็นไพ่หกไม้เท้าค่ะ ไพ่สิบไม้เท้านะคะ ไพ่โบค่ะ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้มัน จบลงจริงๆเนาะ และเป็นไพ่ Hermit นะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ไม่มองว่าต่างคนต่างจะ ต้องใช้ความพยายามในการ move on ยอมรับคุณคุณและเขาจะยอมรับ ว่ายอมรับความจริงได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจบแล้วจริงๆ จบแบบสมบูรณ์แบบแล้วจริงๆ แล้วก็ถึงแม้ว่าในอนาคตมันจะทุลักทุเลในการ move on ขนาดไหนนะคะล้มลุกคลุกคลานแต่สักวันหนึ่ง ก็จะต้องเข้มแข็งได้ในที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะที่ยังคิดถึงคนรักเก่าขอคำแนะนำค่ะ Empress รักตัวเองเยอะๆนะคะรักตัวเองเท่านั้น Judgment นะคะ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะยังรักนะคะไพ่แปด ถ้วย แต่สุดท้ายแล้วนะคะห้าถ้วย ความรักมันไม่ได้มีแค่คนสองคนมันมีหลายๆปัจจัย นะคะการดันทุรังต่อไปมันก็มีแต่ต้องผิดหวังเสียใจในอนาคตดังนั้นคุณกลับมารักตัวเองดีกว่านะคะในอนาคตมันจะเป็นยังไงขอให้แค่วันนี้คุณรักตัวเองก่อน นะคะถ้าคุณรักตัวเองได้แล้วจริงๆอนาคตคุณจะ คุณจะใช้เหตุและผลในการยอมรับแล้วก็ตัดสินใจในการเดินหน้าต่อนะคะเป็นกำลังใจให้เนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไมค์พิมพ์ไปให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ